เชิญเลย
สบายเด้ ทุกคนเนาะ ได้มื้อนี้ได้นำพาทุกคนมา ชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่บ้านภูขวาเนาะอยู่เมืองเชียงเงินแขวงหลวงพระบางเฮานี่แหละมาเบิ่งบรรยากาศ ถือว่าบรรยากาศ โอเคเนาะบรรยากาศดี มาพักมาผ่อนคนได้เนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แบบนี้แหละพี่น้องพาพี่น้องมาชม รับชมรับเบิ่ง ทาง เข้าบ้านภูขวาเนาะ เดี๋ยวจะได้นำพา ทุกคนไปชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่บ้านภูขวาเนาะจะเป็นแนวใดก็ ไปชมเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ อันนี้ก็คือเส้นทางเข้าทางบ้านภูขวาเนาะมันก็อาจจะบ่ได้สะดวกสบาย ปานใดแต่ว่ามันก็พอไปๆมาๆได้นี่แหละเนาะการสัญจรไปมา ก็ พอได้ บรรยากาศน้ำหมอก น้ำหมอกเดือน5เนาะทุกคน อัน นี้ก็เป็น ตอนเช้าแล้วพ่อแม่ประชาชนก็ได้ ออกมาไปทำมาหากิน เป็นปกติของ ชาวบ้าน อันนี้เดินทางก็ กำลังเข้าสู่หมู่บ้านแล้ว มาฮอด หมู่บ้านเนาะบ้านภูขวา
เนี่ย ไปนอนยังให้อยู่นะ
พ่อแม่ประชาชนก็ได้ ตื่นเช้ามาก็ได้ออกมา ทำมาหากินเนาะ
ไปซักเขาให้
ไปซักว่ามันนี่
สักเขาให้เนาะ มันเป็นฤดูกาลปลูกฝัง นะดู ช่วงนี้ ได้พากันออกมา สักเข้าให้เนาะ นี่ก็ได้เข้ามาสู่บ้านภูขวาแล้วเนาะทุกคน นี่คือบรรยากาศ บ้านภูขวาเนาะก็บ่ได้เป็นบ้านใหญ่บ้านโตอันใดดอก แต่ว่าเป็นบ้านน้อยที่ว่าเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นเนาะ พ่อแม่ประชาชนมีความยิ้มแย้มแจ่มใส
ไปซักวะ
อันนี้แหละที่เขาว่าพี่น้องบ้านเฮานะได้ก็คือบ้านเฮานี่แล้ว คนได้ไปทำมาหากินอยู่ทางเมืองใหญ่เนาะอยู่ต่างประเทศก็ดี ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็เข้ามาเยี่ยมยาม บ้านเยี่ยมยามซองเยี่ยมยามพ่อแม่เฒ่าแก่ อันนี้ก็คือทาง พ่อแม่ประชาชนทางบ้านภูขวาเนาะคือ ค่อนข้างทางบ้านภูขวานี่ค่อนข้างที่จะ ขาดน้ำ เวลามีฝนตกมาพ่อแม่ประชาชนก็ได้เอา แอ่งเนาะเอาแอ่งเอาหม้อ มาโต่งเอาน้ำฝนเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในครอบครัว เอาไว้ใช้ในห้องน้ำหรือเอาไว้ใช้อาบน้ำหรือว่าล้างหน้าล้างคิงต่างๆล้างสิ่งของต่างๆเนาะเพราะว่า อยู่บ้านมันค่อนข้างที่จะขาดน้ำก็คือบ่ค่อยมีน้ำปานใดเนาะอันนี้
เดี๋ยวพาทุกคนย่างเลาะตามแถวในบ้านนะเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเราบรรยากาศดีแฮงนะคือที่ทุกคนเห็นเนี่ยใบไม้นะเขียวอมทุ่มดีนะวันนี้แล้วก็มีดอกไม้มีหยังฮอดฤดู ฝนแล้ววิวมันงามเนาะแล้วใบไม้ก็ปลงแล้วดอกไม้ก็เริ่มออกฮอดแล้วฤดูเดี๋ยวพาทุกคนย่างเที่ยวชมภายในบ้านเนาะ <coughs> อยู่บ้านภูขวานะบ่ค่อยเป็นบ้านใหญ่เนาะอยู่มีประมาณ50ปลาย60ครอบครัวเนาะแต่ว่าแต่ละครอบครัวก็ พอได้อยู่ พออยู่พอกินญ้อนเรื่อง การทำมาหากินภายในบ้านบ่ค่อยจะได้ปานใดเรื่องคือเรื่องน้ำเรื่องหยังก็คือกัน ค่อนข้างจะขาดน้ำเพราะว่าบ้านตั้งอยู่ในจอมภูเนาะเป็นบ้านที่อยู่ภูดอย
อันนี้ ก็คือจะได้นำพาทุกคนมา รับชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ในภายในบ้านภูขวานี่เนาะว่าเป็นแนวใด ก็คือที่เว้ามาเมื่อกี้เนาะทุกคนบ้านภูขวาก็เป็นบ้านน้อยบ่ได้แม่นบ้านใหญ่เนาะมันอยู่เทิงภู ก็มี การ ก็คือปัญหาก็คือขาดน้ำ
ฝนตกต้องได้โต่งน้ำไว้เนาะกองไว้
ອັນນີ້ກໍເປັນຢູ່ໃນບ້ານພູຂວານີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍເປັນບ້ານເຮືອນຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ກໍມີຝາໄມ້ເຮຍແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍມີມຸງສັງກະສີ. ອັນນີ້ເປັນທາງເຂດຊົນນະບົດຂອງເຮົາເນາະ ເຂດນອກຂອງເຮົາກໍປະມານນີ້. ແນວໃດກໍໄດ້ພາທຸກຄົນຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນວ່າເປັນແນວໃດ ແຕ່ວ່າອາກາດດີ ອາກາດດີ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສເນາະ. ເຖິງມັນຈະເປັນບ້ານ ມັນຈະຢູ່ພູ ຈະບໍ່ມີຄວາມຈະເລີນປານໃດ ແຕ່ວ່າພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຢູ່ກໍມີຄວາມສຸກ ຢູ່ໂດຍການພໍພຽງເນາະ. ເປັນການເຮັດໄຮ່ ສ່ວນຫຼາຍເປັນເຮັດໄຮ່ ເພາະວ່າບ້ານມັນຢູ່ພູ. ນີ້ກໍຄືອຸ່ງນ້ຳຂອງບ້ານ. ແຕ່ກີ້ນີ້ຖ້າຈະອາບນ້ຳກໍຄືທາງບ້ານນີ້ຈະໄດ້ມາລວມກັນອາບນ້ຳຢູ່ບ່ອນດຽວກັນນີ້ແຫຼະ ຢູ່ຈຸດດຽວ. ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະບໍ່ຄ່ອຍຈະມີນ້ຳເນາະ ມັນແຫ້ງ ນ້ຳແຫ້ງກໍຄືຂາດນ້ຳ ຂາດນ້ຳແລ້ວກໍອາດຈະ ອຸ່ງນ້ຳຂອງບ້ານກໍຄືຈຸດລວມກັນເນາະ ຢູ່ນີ້.
ອັນນີ້ເປັນເຮືອນເດ້ ຫຼັງນີ້. ດຽວພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງອີກທາງໂຊນແຖວກາງບ້ານເນາະ. ຄືທຸກຄົນເຫັນນະ ໄທບ້ານເຂົາຄ່ອນຂ້າງຈະຢູ່ແບບພໍພຽງ ກິນແບບທຳມະດາເນາະ ຄືເປັນຕົ້ນໝາກໄມ້ໄປຫຍັງເຂົາກໍຊິປູກເອງເອົາເອງເນາະ ຄືຕ້ອງມີ.
ຝົນຕົกแล้วเย็นเนาะ สบาย ดีแต่บ่ฮอดก่อน <laughs> หลายครอบครัวจะเป็นครอบครัวมายักมายังเนาะ เฮือนติดๆกันค่อนข้างจะแคบนิดนึง เพราะมันเป็นสันภู ບ່ອນຕັ້ງເຮືອນຕັ້ງຫຍັງກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຫຼາຍ ມັນເປັນສະຖານທີ່ຄ່ອນຂ້າງຈະແຄບ. ຄືທຸກຄົນເຫັນເນາະ ແຕ່ລະເຮືອນແຕ່ລະຫຼັງກໍຈະມີຟຸຍມີຫຍັງເຂົາໂຕ່ງນ້ຳໃຫ້ເນາະ ເຕັມໝົດເລີຍ.
ອັນນີ້ກໍຄືເປັນຟຸຍເປັນອັນນັ້ນເນາະ ທຸກໆຫຼັງຄາເຮືອນຈະຕ້ອງມີ ເພາະວ່າເອົາໄວ້ໂຕ່ງນ້ຳ ບາງທີກໍໂຕ່ງນ້ຳຝົນເອົາໄວ້ໃຊ້ໃນຄອບຄົວ.
ຄືທຸກຄົນເຫັນນະ ເປັນຫຼັກຖານແບບຢືນຢັນຂະໜາດ ບາງຄອບຄົວມີສອງສາມໜ່ວຍ. ສອງສາມມື້ນີ້ ຄັນຝົນບໍ່ຕົກ ຝົນຕົກກັບນີ້ ໄປເນາະ ມັນຝົນຕົກເຢັນເດ້ ມັນຮ້ອນຢູ່ຍາກ.
ມາເບິ່ງທຸກແຈທຸກມຸມຂອງໝູ່ບ້ານເນາະ ມາເບິ່ງວ່າການເປັນຢູ່ຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຢູ່ທາງບ້ານພູຂວານີ້ເນາະ ວ່າເປັນແນວໃດ ກໍຄືທີ່ພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປຊົມຫັ້ນແຫຼະ. ໃນການດຳລົງຊີວິດມັນເປັນ ບ້ານກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເນາະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີຄວາມຈະເລີນ ບໍ່ໄດ້ມີຄວາມສະດວກສະບາຍປານໃດ ແຕ່ວ່າມັນກໍເປັນບ້ານທີ່ໜ້າຢູ່ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນກໍຢູ່ໂດຍພໍພຽງ ບໍ່ໄດ້ມີຄວາມຫຼູຫຼາໃດ ແຕ່ວ່າມັນເປັນບ້ານທີ່ມາຢູ່ແລ້ວໜ້າປະທັບໃຈ. ອາກາດເຢັນດີໝົດປີເນາະ ອາກາດເຢັນສະບາຍ.
ຍ່າງຂຶ້ນໄປໂຮງຮຽນ ยังมีอีกจำนวนบางครอบครัวเขาย้ายขึ้นไปอยู่ ขยายบ้านออกไปอีกเนาะ ຫຼັງໂຮງຮຽນໄປເນາະ.
ດຽວຈະພາທຸກຄົນຂຶ້ນມາເບິ່ງໂຮງຮຽນຢູ່ທີ່ບ້ານພູຂວານີ້ວ່າເປັນແນວໃດ. ອັນນີ້ທາງໄປໂຮງຮຽນປະຖົມບ້ານພູຂວາ. ດຽວເປັນແນວໃດ ເຮົາພາມາທຸກຄົນມາຊົມເບິ່ງ ມາເບິ່ງວ່າໂຮງຮຽນນີ້ເປັນແນວໃດເນາະ. ໃຫ້ປະຊາຊົນໄດ້ຂະຫຍາຍຕົວເນາະ ບ້ານກໍໄດ້ກວ້າງຂວາງຂຶ້ນ ຄືຂະຫຍາຍມາທາງນີ້ເລື້ອຍໆ.
ແຕ່ກີ້ເຄີຍມີວັດເນາະ ຢູ່ເດີມ ແຕ່ວ່າຊ່ວງ 10 ປີ 20 ປີຫຼັງ ມີການປ່ຽນແປງ ຍົກຍ້າຍ.
ເຫັນນະ ນີ້ ສາມສ່ຽວນີ້ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ສາມສ່ຽວຂີ້ດື້ນີ້ຢູ່ນີ້ ນີ້ ດື້ສຸດ ແກັງທີ່ດື້ທີ່ສຸດຂອງບ້ານພູຂວາແລ້ວນີ້ນະ ນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ນີ້ ເຫັນແຕ່ແຂ້ວນີ້ແມ່ນແລ້ວນີ້ນະ ແກັງດື້ສຸດແລ້ວຢູ່ນີ້ນະ. ນີ້ເຮົາໄດ້ມາຮອດໂຮງຮຽນແລ້ວເນາະ ໂຮງຮຽນປະຖົມສຶກສາສົມບູນບ້ານພູຂວາ. ອັນນີ້ໄດ້ມາຮອດໂຮງຮຽນ ນີ້ກໍຄືໂຮງຮຽນປະຖົມ. ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນໂຮງຮຽນໃຫຍ່ເນາະ ມັນເປັນບ້ານນ້ອຍ ກໍຖືວ່າກໍພໍດີກັບບ້ານເນາະ ພໍດີກັບນັກຮຽນ. ນີ້ເປັນບັນຍາກາດຢູ່ເຂດໂຮງຮຽນ.
วิวเนาะจุดเด่นของบ้านคืออยู่สูงแล้ววิวงามแล้วอากาศดีคือทุกคน
เอาท้ายคลิปนี้เป็นอะไรก็ได้ จะฝากให้ ทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้ทุกคนจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป